ดิฉันขอต้อนรับทุกท่าน และขอขอบคุณที่ให้ ที เอส เอ ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะ
คุณอรวีไม่ต้องถ่อมตัวหรอกนะครับ ถ้าพูดถึงโรงแรมระดับ ห้า ดาวแล้วเนี่ย รับรองไม่มีใครมองข้าม ที เอส เอ แน่นอนครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอนำเสนอ Presentation โครงการเลยนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย
ออกไป ออกไปหมด ออกไป ออกไป เดี๋ยววันแก
เรียบร้อยดีใช่ไหมเป๋า เธอเอาอันนี้ไป ส่วนอันก๊อปปี้เนี่ย เดี๋ยวฉันเก็บไว้เอง
ถ้าหนูโดนจับได้นะคะพี่วิ
หวังว่าเงินนี้จะทำให้แกหายกลัวขึ้นมาบ้างนะ
หายสนิทเลยค่ะพี่ ก็ดีเหมือนกันนะคะ หนูอะอยากหางานอื่นทำพอดีเลย ทิ้งทวนรับโบนัสก่อนลาออกแบบนี้ก็ดีสิคะ
มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง เกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนทำ
คือ
ฉันถามว่าเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
เดือนไม่ทราบจริงๆอะค่ะ คือก่อนเริ่มการประชุมอะเดือนก็เข้ามาเช็คไฟล์ Presentation ก่อนแล้วอะแล้วมันก็ยังปกติดีนะคะ
ถ้าปกติแล้วมันจะเป็นแบบนี้ได้ยังไง ว่ายังไงฮะ
โอเคทุกคนคะเรียบร้อยแล้วพี่ว่าตอนนี้ใกล้เวลาที่จะเริ่มประชุมแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมพวกอาหารและก็เครื่องดื่มให้กับแขกกันดีกว่าย้ำกับทุกคนเลยนะว่าวันนี้เนี่ยคุณอรวีเธอหวังไว้มากเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะจ๊ะ โอเคถ้าอย่างนั้นนำไปเลยป่ะ
พี่เดือนคะ
จ๊ะ
เดี๋ยวแป๋วตามไปนะคะ พอดีอยากรีเช็คเอกสารให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ดีเลยจ้ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฝากแป๋วด้วยกันละกันเดี๋ยวพี่นำไปเตรียม coffee break ก่อนโอเค
ได้ค่ะ
ขอบคุณจ้ะ อ๋อ แป๋วค่ะแป๋วค่ะคุณออนแป๋วเป็นคนสุดท้ายที่ออกจากห้องประชุมค่ะ
แป๋ว ที่เคยเป็น พี อาร์ เก่าของอีวิชุดาน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปเรียกมันมาพบฉันหนูนี้
แป๋วไม่รับโทรศัพท์เลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดือนไปตามให้ที่โต๊ะนะคะ
จัดการให้เร็วๆด้วย
ได้ค่ะ
เป็นยังไง หนังสนุกดีไหมแต่เสียดายนะที่มันเกรดต่ำไปหน่อย
อีสารเลว
นึกจะสนุกทั้งทีเนี่ยทำไมเอาคนขับรถล่ะ อ๋อ ลืมไป รสนิยมเนี่ยมันสอนกันไม่ได้
แกได้คลิปมาได้ยังไง
ฉันไม่จำเป็นต้องบอกแกหรอก ที่ตอนแกทำกับลูกสาวฉันแกยังไม่บอกฉันเลย
ก็ลูกแกมันแรด เชื่อไม่ทิ้งแถว แกควรจะภูมิใจนะที่ลูกแกมันเหมือนแม่ไม่มีผิด ล้านทั้งแม่ทั้งลูก
แกจำไว้นะ ถ้าแกคิดทำร้ายครอบครัวฉันอีกแล้วก็ คลิปเนี้ย ไม่จบแค่ในห้องประชุมแน่
เป็นเพราะท่านจัดการไอ้พลไม่สำเร็จ มันถึงแวะมากัดออน ตอนนี้ ท่านต้องไปจัดการอีวิชุดาให้ออน
มันเผาใจ ไฟมันลุก